สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Eco Class
ต้นไม้ใหญ่ใบเขียวชุ่มไหลร้อนสบายตา
น้องๆ เคยสังเกตสิ่งรอบๆตัวเราไหมคะ ว่ามีอะไรบ้าง
สิ่งต่างๆรอบตัวเรา หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา หากเราลองจำแนกดูว่าสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเราเกิดจากอะไร เราสามารถจำแนกได้เป็น2ประเภท คือ 1. สิ่งแวดล้อมที่เกิดตามธรรมชาติ 2. สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น
สำหรับวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติกันนะคะ
สิ่งแวดล้อมที่เกิดตามธรรมชาติ คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงหรือเจริญเติบโตตามธรรมชาติ มีทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต สิ่งมีชีวิตเช่น ต้นไม้ ดอกไม้ สัตว์ และพืช ต้นไม้ ดอกไม้ อาศัยดินและน้ำในการเจริญเติบโต นกกินแมลงต่างๆและผลไม้เป็นอาหาร ผีเสื้อและผึ้งกินน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ และสิ่งไม่มีชีวิต เช่น แหล่งน้ำ ดิน ภูเขา ดวงอาทิตย์ แหล่งน้ำ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำ เป็นแหล่งน้ำที่คนเราใช้ดื่ม ใช้ชำระล้างสิ่งต่างๆ หรือใช้รดต้นไม้ให้เจริญเติบโต ดิน เป็นที่อยู่ของต้นไม้และสัตว์ เป็นแหล่งเพาะปลูกพืช เป็นที่ปลูกสร้างที่อยู่อาศัยของคน ภูเขา มีแร่และหินเป็นส่วนประกอบ ป่าไม้ เป็นแหล่งอาหารของคนและสัตว์ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า เป็นแหล่งกำเนิดของแม่น้ำลำธาร สัตว์ป่า สัตว์ป่าบางชนิด เป็นอาหารของสิ่งมีชีวิตอื่นๆ สัตว์ป่าบางชนิดช่วยขยายพันธุ์พืชค่ะ
คำศัพท์น่ารู้วันนี้ Animal A N I M A L animal แปลว่าสัตว์ Plant P L A N T plant แปลว่าพืช Environment E N V I R O N M E N T environment แปลว่าสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ล้วนมีความเกี่ยวข้องและสัมพันธ์กัน ถ้าสิ่งใดสิ่งหนึ่งถูกทำลายหรือเสื่อมโทรมลงไป ย่อมส่งผลกระทบต่ออีกสิ่งหนึ่งอย่างแน่นอนค่ะ แต่เอ๊ะแล้วถ้าเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นล่ะ จะเป็นยังไงนะ อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ